เริ่มแล้วค่ะ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
เริ่มยัง
มาเปิดคลิปกันก่อนเร็ว
อ่าอ่าใช่ต้องเปิดก่อนโดยสองคน
มา
เอ่อยังไงไล่ไล่ไปเลยก็ได้ค่ะว่าแบบนี้เรา
ได้ได้ได้
มีคนเข้ามาดูหนึ่งคนแล้วค่ะ
นี่ของพลอยใช่ไหม
ใช่ นี้เฟซ
โอเคเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์แชร์
สวัสดีค่ะคนที่เข้ามานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ ก็เนี่ยอ่ะ ขอ
เอาน้องคุณพลอยก่อนก็ได้
สลับกล้องแป๊บหนึ่ง <laughs>
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้ก้าวหน้าก้าวไกลมาด้วยกันนะคะ พาทุกท่านมาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ที่ในตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ ก็ถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนช้างคลานใช่ไหมคะ สุดถนนตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนมงฟอร์ตประถมนะคะ แล้วก็ชุมชนย่านนี้ก็คือเป็นชุมชนมุสลิมนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งเราเพิ่งเดินมานะคะ ก็เป็นชุมชนหนองหอยนะคะ ที่น้องครีมดูแลพื้นที่อยู่นะคะ แล้วก็มีน้องพลอยนะคะ ว่าที่ผู้สมัครนะคะของก้าวไกล จริงๆวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็มานะคะ แล้วก็มาทักทายนะคะว่าทางชาวบ้านหรือชุมชนมีอะไรที่ต้องการให้เราช่วยนะคะ หรือว่าประสานนะเพราะเราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ก็มีจุดนะคะที่ร้านอะไรนะร้านประประจวบใช่ไหมคะร้าน
กัดจริงๆ
ค้ากาดนะคะกาดประจวบ
กาดจริงๆค่ะ
กัดจริง
จริงๆอ่าเขาก็ทำกับข้าวนะคะ
กาดสันลมจอยเนาะ
แจกทุกคนเราก็เลยอาสานะคะ เดินไปบอกนะคะ เพราะหลายบ้านยังไม่ทราบนะคะ ว่ามีแจกเอ่อทำทำกับข้าวทำอะไรอยู่นะคะโดยเจ้าของเจ้าของตลาดนะคะ
ใช่ เขาทำเผื่อเราด้วยค่ะนี่ <laughs>
อันนี้เราทานเองนะคะนี่เราทานเอง
อยู่ตรงข้ามนะคะ โรงเรียนอนุบาลสวนเด็กนะคะ
ค่ะค่ะก็เดี๋ยวนะคะเดินเดินชมนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะค่ะ
ก็วันนี้มีมีอาจารย์เอเนาะเยาวลักษณ์ วงษ์ประภารัตน์ค่ะ กรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเนาะเข้ามา
ค่ะค่ะ
ลงพื้นที่กับเราด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ หน่วยงานที่ เอ่อเกี่ยวข้องนะกับกับน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
วันนี้เป็นก้าวหน้า
ก็
X ก้าวไกลนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวเราไปดูบร รยากาศรอบๆกันค่ะว่ายังไง
ระดับน้ำก่อนเนาะ ตอนนี้ก็คือสองคนนี้ เธอสูงเท่าไหร่
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งน่องค่ะ
ตัดตุ
อันนี้ล่ะ
ร้อย
เอา นี่เราบูลลี่ไปเนี่ยไม่เป็นไร <laughs> ข้ามไปแล้วกัน ก็ตอนนี้ประมาณครึ่งน่องของทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พูดคุยกันไป เมื่อกี้ไป ทางบ้านเด่นหนองหอยมาเนาะ ก็เริ่มน้ำเริ่มระบายแล้วค่ะ ยังไม่ยังไม่ท่วมเอ้ยยังไม่หนักเท่าในในช้างคลานเนาะ
แต่น้ำน้ำแรงอยู่นะ
ใช่น้ำไหลแรงมาก
เห็นเห็นคนข้างหน้านะคะแม่ตุ่นเนาะแม่ตุ่นเป็น เอ่อพลอยรู้จักเนาะตั้งแต่ลง ตั้งแต่พี่เหมา ลงเทศบาลนครเป็นผู้สมัครเทศบาลนครแล้วก็มาเยี่ยมมาแอวค่ะแม่แม่แม่ตุ่นบ่อยๆในบ้านแม่ตุ่นก็จะมีเหมือนคล้ายๆเป็นชุมชนเล็กๆค่ะประมาณ
เทศบาลนคร
แปดถึงสิบ หลัง แม่บอกว่าเอ่อช่วงกลางวันนี้ต้องออกมานั่งตรงถนนอยู่หน้าบ้านเพราะว่าเข้าไปในบ้านไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวประมาณนี้เลย ถ้าจะเข้าบ้านก็ต้องดึงเชือกเข้าไป
ใช่เมื่อกี้แม่ตุ่นก็บอกเนาะคือคือจะมียายอยู่อีกคนนึง ก็น้ำแรงมากยายก็ต้อง
น่ะตรงตรงที่น้ำแรงนะคือทางเข้าบ้านแม่ตุ่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูยายก็ต้องเอาเอาเชือกเนี่ยค่ะมัดกับสิ่งของในบ้านเนาะ แล้วก็ไต่เหมือนเหมือนไต่เชือกเข้าไปอ่ะคำคำเชือกเข้าไปเพราะว่าน้ำแรงมากแล้วยายแกก็ตัวเล็กอ่ะ ก็เมื่อเช้า อันนี้ก็เป็นแถวบ้านสทแล้วเนาะผู้สมัครสทของอดีตผู้สมัครสทของก้าวหน้ามีพี่บอลกับพ่อตุ๋ย เมื่อเช้าก็โทรหาพี่บอลว่าพี่บอลออกบ้านยังไงไปทำงานแล้ววันนี้พี่บอลบอกว่าเมื่อเช้าพี่บอลนั่งเรือออกไปนะคะ มีเรือของกู้ภัยเขามารับเวลาตามเวลางานเนาะ ออกไปทำงาน พี่บอลบอกว่าเมื่อเช้าก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนั่งเรือ ข้ามน้ำออกไปเอารถที่จอดไว้ที่สะพานป่าแดดเนาะ
ไปไหนครับ
สวัสดีค่ะ
ใจเย็น ตรงตรงกลางเขามีแจกข้าวนะ
เออในในตลาดเขามีแจกข้าวนะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยพอดีไลฟ์สดผ่านเพจ
ที่ไลฟ์สดอยู่
พรรคก้าวไกลนะคะสวัสดีค่ะก็เป็นไงบ้างบ้านอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่บ้านสีเขียวเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างนะอันนี้วันที่สองแล้วเนาะน้ำท่วม น้ำระดับน้ำลดลงไหม
หนูว่ามันลดเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็เพิ่ม
อ๋อ
แต่น้ำมันยังไหลแรงอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินระวังระวังเนอะ
ระวังเนอะ
น้องเขาบอกว่าน้ำเดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลดเนาะ เขาอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสน้ำที่มันยังไหลมาแรงอยู่ก็ได้มันก็เลยทำให้เหมือน เอ่อพอ มีน้ำมากระแทกตัวบ้านเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นเนาะ แต่เมื่อเช้าที่น้ำปิงที่เราไปดูมาล่าสุดตอนเที่ยง อยู่ที่สี่จุดเท่าไหร่นะห้า สี่จุด
สี่จุดห้าห้า
สี่จุดห้าห้า
คือตั้งแต่เที่ยงจนถึงเออตั้งแต่สิบโมงจนถึงบ่ายโมงอ่ะขึ้นชั่วโมงละหนึ่งเซน
เออชั่วโมงหนึ่งเซนตอนเที่ยงอยู่ที่สี่จุดห้าห้า
พื้นที่ของทีมนะคะว่าที่ผู้สมัครเขตสองของเราก็ ก็หนักหน่วงไม่แพ้กัน
หนักหน่วงค่ะตั้งแต่วัดเกตนะคะ
ใช่
จะเป็นแบบพวกบ้านเมืองก๋าย ชุมชนบ้านเด่นนะคะ ที่โดนหนักๆ แล้วก็ยาวไปหนองหอยค่ะ
หนองหอยเนาะ
หลังเนาะ
ไม่พอก็จะเป็นท่าวังตาลสารพีนะคะ
เรียนบ้านแม่ตุ่น
ไปถึงเอ่อนู่นที่อยู่ติดชายแดนขอบของลำพูนค่ะ
โทรหาพี่เจให้หน่อยระวังรถค่ะหลบรถก่อน โทรหาพี่เจค่ะพี่เจคนเดียว น้ำแรงมากทุกคน ยิ่งกว่าคลื่นทะเลบอกเลย อ๋อเป็นภาพที่แบบจับมือกัน เดี๋ยวนะฉันจะผ่านตรงนี้ไปยังไง ใช่นะตรงนี้มันแรงมากคือตรงนี้เราแบบเนี่ยมันคือ คลื่นทะเลเนี่ยคือบ้านแม่ตุ่นนะคะที่บอกเมื่อกี้ว่าแม่ตุ่นก็คืออยู่ในบ้านไม่ได้ แม่ตุ่นต้องแบบเข้าบ้านแค่ตอนจะไปนอนตื่นเช้ามาก็ต้องรีบออกมา แล้วก็คุณยายเสื้อเขียวเนี่ยค่ะที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าคุณยายต้องไต่เชือกทำเชือกไต่
สามบ้านแต่น้ำจริงหรอ
ให้หนูเอาเชือกให้ดู นี่
ซอยเล็ก
ต้องเอาเชือกมัดไว้ในนี้มีแปดหลังเนาะแม่เนาะ เจ็ดหลัง
เนี่ยเสือเข้าไป
เนี่ยบ้านอันนี้คือแม่ตุ่นนะคะแม่ตุ่นของเราแม่ต้องกำเชือกไต่เข้าไปเนาะ
อ๋อกำลังดูที่แม่ต้องไต่เข้าไปนะคะ
น้ำแรงมาก
เป็น บ้านบ้านกี่หลัง
อาจารย์ระวังเนอะ ก็ถ้าจะพัดกล้องตัดไปแล้ว
อ๋อมันนั่งติดรถ
ใช่อยู่ข้างในนะคะมีบ้านอยู่เจ็ดหลังน้ำแรงมาก
น้ำแรงมาก ทุกคน ยอดมาก
ใช่ค่ะ
น้ำแบบแยงอ่ะ
แล้วก็เนี่ยคุณยายที่เราลอยฟังเนาะคุณยายเสื้อเขียวยายบอกมือหน่อย ยายเสื้อเขียวเนี่ย คือยายอะต้องเข้าและออกทุกเช้าเย็นเนาะแม่เนาะ
แต่ไม่เก่ง
ก็ต้องไต่เชือกนี้กันเข้าไป
ยอด ทุกคนก็ต้องมาอยู่ตรงนี้
ข้างในก็ไม่มีเชือกด้วยยายบอก
แล้วเมื่อเมื่อวันก็มานั่งอยู่เนี่ยเนาะ วันนี้วันที่สองแล้วเนาะ
เพราะว่า เก้าโมงสิบโมงต้องออกมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
เพราะอยู่ในการออกมาอยู่ในบ้านมันน้ำมันลึกอ่ะมันถึงที่อยู่
ตรงนี้เป็น ฟุตบาทนะคะ
ก็ห่างออกมารอ เอาของไปแจกเนี่ย อู้แบบ
<laughs>
เทศบาลมามาเอาข้าวกล่องเอาอย่างมาก่อน
ไม่เป็นไรอาจารย์ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
มันแรงมาก
สบายไม่รอหรอก
เอ็นดูยายเลยอ่ะ
น้ำจะได้
อันนี้คือเขาสูบออกหรือมันไหลมาเองคะ
บอกค่ะหอ
แม่นี่คือมันไหลมาตามสายน้ำเลยเหรอ
มัน ซอยมันเล็กไงซอยมันเล็กซอยมันเล็ก
อันนี้ก็คือน้ำตรงสะพาน
ปิง ปิงน้ำสะพานใช่แล้ว
เออใช่ มัน
ซอยเล็กน้ำมันก็เลยแรง
คือคือ ในบ้านแม่เนาะมันจะเป็นตรงเหมือนใกล้คอสะพานพอดีเนาะ สะพานเมงรายอะค่ะแล้วพอน้ำที่มันไหลมาจากน้ำปิงอะมันก็เหมือนมันชนคอสะพานกระแทกคอสะพานด้วยเนาะมันก็เลยไหลเข้ามาตรง ไหลเข้าบ้านแม่เนาะแม่บอกว่าข้างในบ้านแม่ก็คืออยู่เนี่ยเท่าเนี้ย
อืมข้างในมีบ้านอยู่เจ็ด
<laughs> มีอยู่บ้านอยู่เจ็ดหลังค่ะ
หลังเจ็ดหลังตอนนี้ทุกคนก็ต้องออกมา
ใช่เนี่ย
โอ
ทั้งหมดเจ็ดหลัง
้ ค่ะ
ใช่ ก็เนี่ยเนาะน้ำที่มันตึบคอสะพานเมงรายนะคะมันก็เลยกระแทกกลับมาในบ้าน อันนี้คือไม่ใช่สูบน้ำนะทุกคนคือน้ำที่มันกระแทกคอสะพานแล้วมันไหลกลับเข้าชุมชนนะคะ ไม่ได้มีเครื่องสูบน้ำอะไรเลยน้ำมันแรงขนาดนี้นะ แม่ต้องใส่เชือกเข้าบ้านให้ให้เราดูเลยเนี่ย แล้วมันมีเศษกิ่งไม้อะไรมาไหมแม่
เออเราออกมาลูกคนเท่าเอาสี่โคมา น้อย ของเรามา
โอเค เมื่อกี้หนูมาจังเทศบาลเขากำลังเอากิ่งไม้ออกให้อยู่ น่าจะบ่เหลือแล้วเนาะ
นี่เรานั่นไงเขาก็ต้องใช้แล้วไปหมดที่น้ำออกนอกแล้วก็
แม่น
คนข้างในอ่ะ
ค่ะ คือข้างในเข้าไปไม่ได้แล้วแม่ก็คือ ถ้าถ้าเข้าไปก็คืออาบน้ำนอนแล้วเช้าตื่นมาออกมาก็คือออกมาอยู่หน้าปากซอยแม่บอกว่าห้าหกโมงเย็นค่อยกลับเข้าไปอะค่ะ ก็ต้องมาอาศัยร้านข้างหน้าเนาะอยู่กันก่อน เอาของไปแจกด้วยค่ะออกมาลำบากเลยตอนนี้แจกไม่ได้แล้ว ตามกฎกกตเนาะพอเข้าร้อยแปดสิบวันก่อนการเลือกตั้งเนี้ยค่ะห้ามแจกของเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรเมื่อเช้าเพิ่งประชุมกับกกตไปเนาะตอนสิบโมงถึงเที่ยงก็ถามเขาว่ากรณีที่เป็นอุทกภัยอย่างเงี้ยเราจะไปช่วยขนกระสอบทรายเนาะกกตก็บอกว่าแบบ ต้องต้องวินิจฉัยตามพฤติการแล้วก็เลยบอกว่ามีตัวชี้วัดไหมไอ้พฤติการเนี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
ก็ถ้าถ้าฝั่งตรงข้ามจะร้องหรือจะมีคนร้องเรียนอ่ะก็ร้องได้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าหลีกเลี่ยงดีกว่าหลีกเลี่ยงนี้ก็คือแบบ คือใส่ทรายเข้ากระสอบได้แต่ว่ายกไปให้กับมือชาวบ้านหรือยกไปแจกจาก
อืม
เดินออกไปจากกองทรายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ เออเนาะเราทำอะไรไม่ได้เลย
คือจริงๆจริงๆก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นข้อกฎหมายเนาะคือกกตก็พยายามทำทุกอย่างให้มันรัดกุมที่สุดนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการเขาเรียกว่าได้เปรียบเสียเปรียบใช่ไหมคะในการแข่งขันแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเรามาอยู่หน้าหน้าพื้นที่นะคะหน้าปัญหาจริงๆเนี่ยนะคะเรารู้ว่าบางทีเนี่ยความช่วยเหลือของของภาครัฐนะคะอาจจะ อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะก็คือเราก็เห็นแหละนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นก็ดีนะคะหรือภาครัฐหลายๆหน่วยเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะแต่หลังจากที่เราได้พูดคุยกับกับพี่น้องนะคะหลายๆครอบครัวเขาก็บอกว่ามันมันไม่ค่อยทันนะคะท่วงทีเท่าไหร่นะคะคือพอหลังจากที่รู้นะคะมีเสียงตามสายนะคะประกาศมาว่าน้ำมันจะทะลักเข้ามาแล้วนะคะน้ำปิงท่วมแล้วเนี่ยก็เก็บของนะคะอะไรไม่ทันเลยนะคะทีนี้เราก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะนะคะนำไปสู่การการทบทวนนะคะในเรื่องของข้อยกเว้นหรืออะไรต่างๆนะคะจะดีไหมนะคะในอนาคตนะคะในลักษณะที่มันมีพื้นที่ที่ต้องประสบกับภัยพิบัตินะคะแบบนี้จริงๆก็หลายจังหวัดเนาะนะคะเช่นบุรีรัมย์นะคะ
ใช่ค่ะ อยุธยาเมื่อเช้า
เชียงใหม่อยุธยานะคะหลายๆจังหวัดเลยนะคะคือคือซึ่งตรงนี้ก็เห็นว่ามันถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือได้นะคะเออมันก็น่าที่จะมีมีข้อยกเว้นนะคะจริงๆการตีความตามตัวบทกฎหมายเนี่ยหลายครั้งมันก็ไม่ได้นำไปสู่ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนนะคะสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตของเราเท่านั้นนะคะหน้างานจริงนะคะกับตัวบทกฎหมายที่เขียนบางทีเนี่ยมันมันมันไม่มันไปด้วยกันไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อข้อห่วงใยนะคะแล้วก็ข้อสังเกตนะคะเท่านั้นนะคะค่ะก็ในบรรยากาศนะคะที่ให้ทุกท่านเห็นตรงนี้นะคะนี่คือถนนช้างคลานนะคะเป็นเส้นสายเศรษฐกิจที่สำคัญของเชียงใหม่ตอนนี้ก็ถูกอยู่ในสภาพนี้มาเกือบสามวันแล้วนะคะเกือบสามวันแล้ววันนี้ดีหน่อยที่ฟ้าเปิดนะคะมีเมฆมีแสงแดดมาจากเมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลยแต่ก็ทราบมาว่าในหลายๆจุดนะคะช้างที่เชียงดาวเองใช่ไหมคะตอนนี้น้ำเริ่มจะเข้ามาหนุนแล้วนะคะอันนี้ก็ต้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานมีสอบอยู่
ระมัดระวังกันเพิ่มเติมนะคะ
นะ
โอ้ยเล่นน้ำแล้ว เล่นน้ำแล้วล่าสุด
เด็กๆเด็กๆเล่นน้ำแล้ว
ยังไม่เคยเจอใช่ไหมน้ำท่วมอ่ะ เจอปีแรกอะกะ ไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะใช่ไหมคะ ไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไปโรงเรียนเนาะ
<laughs>
อ๋อ
ห้ามกินนะน้ำนี้กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะน้ำเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปค่ะอาจจะไปดู ซอยข้างในก่อน ได้ ค่ะ ได้ ค่ะไปก่อนค่ะแม่ดูแลตัวเองเนอะ ดีค่ะสวัสดีค่ะ พูดอะไรหน่อยไหมคะ <laughs> ว่าที่สสของเรา
ก็วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ที่น้ำท่วมคาดว่าถ้าเกิด ฝนไม่ตกลงมาเพิ่มนะคะ วันพรุ่งนี้ก็น้ำน่าจะลดลงแต่ทีเนี้ยทางเหนือยังขนาดนี้นะคะ ก็เลยอยาก อยากรู้ว่าทางภาคกลางเป็นยังไงกันบ้าง ได้ข่าวว่าทางปทุมธานี อยุธยาก็หนักเหมือนกันนะคะ อันนี้ของเราแค่แบบเออน้ำแม่แตงเนาะแล้วก็น้ำแคว
หลบรถหน่อย ใช่เชียงดาว
น้ำแควแล้วก็น้ำปิงนะคะ ก็ยังอ่วมขนาดนี้
ก็อาจจะต้องบอกให้เขาเตรียมรับมือเนาะ
ใช่ค่ะสายเหนือก็น่าจะปล่อยน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นทาง พื้นที่ถัดไปนะคะ ก็เตรียมตัวรับมือด้วยนะคะ
ตอนนี้เชียงใหม่ก็ยังชั่วโมงละหนึ่งเซนเนาะระดับน้ำที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ คาดว่าจะเพิ่มอีก
ยังไม่ลดลงนะคะ ยังมีคงที่เนาะเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าน่าจะน้ำจากเอ่อทางสายเหนือข้างบนลงมาอีก ก็จะเป็นเพิ่มชั่วโมงละหนึ่งเซน
ก็ดูแลตัวเองนะคะ ฟืนไฟเนาะ แมลงนะคะ ก็สำคัญ พวกแมงป่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
งู
งูใช่ เพราะว่าเรายังหนีน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์พวกนี้ก็หนีน้ำด้วย ก็ระมัดระวัง ไฟฉายเนาะ คือสิ่งสำคัญนะคะ ในกรณีฉุกเฉิน ถ้ามีก็สามารถพกไว้ได้นะคะ แต่รู้สึกว่า ก็เริ่มมีคนเริ่มแจกไฟฉายแล้วเหมือนกัน
ใช่ ตอนนี้เมื่อเช้ามีทหารค่ายกวีระเทศบาลนครเนาะมาแจกน้ำดื่มน้ำสะอาดนะคะ ก็ต้อง ขอขอบคุณ
ก็
ไปในการนี้ด้วย
หน่วยงาน
ที่ช่วยกันช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาหารมากกว่าค่ะ ที่ยังต้องการอยู่ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ต้องแบบไม่อยากทิ้งบ้านเนาะ เป็นบ้านเราทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องมีบริการรับส่งข้าวอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคน
หลบรถกู้ภัยก่อนค่ะ
นี่กู้ภัยมานะคะ เขานำเรือมา
นี่ไงเรือที่เมื่อเช้าพี่บอลบอกว่าพี่บอลนั่งเรือออกไปทางทำงานเนาะเป็นเรือของกู้ภัยระวังฟุตบาทนะ ระวังเรือ กู้ภัยนะ อันนี้ถ้าจะมารับคนป่วยก็
นี่ไปไปไหนกันนะคะ
ไปครับผู้ป่วยครับ
ถ้าผู้ป่วยค่ะ
ไปรับผู้ป่วยนะคะอันนี้
เจ้า
ย้ำอีกครั้งนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่ามีคนเจ็บป่วยเนาะเมื่อวานเราเราได้ไลฟ์ไปแล้วรอบนึงเนาะก็เน้นย้ำเลยว่าอย่า พยายามที่จะ
เคลื่อนย้ายเอง
ขนย้ายผู้ป่วยออกมาเองนะคะ ก็หนึ่งหกหกเก้าเร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เช่เน้นย้ำไปเมื่อวานเนาะ เอ่อทุกโรงพยาบาลอะในเมืองเขามารวมกันเนาะ ร่วมมือกันก็ถ้าหนึ่งหกหกเก้าอ่ะเขาประสานให้มารับได้ ก็แทน่าจะเร็วอยู่อะค่ะ เพราะว่าน่าจะเร็วกว่าที่เราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมาเนาะ
ใช่บางทีเราเคลื่อนย้ายแล้วเราไม่รู้ว่าจุดไหนน้ำลึกจุดไหนน้ำตื้นเนาะถ้าเกิดเราแบบขับไปผิดทิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ เครื่องยนต์ดับอีก
ใช่ก็จะหนักกว่าเดิม ถ้ากู้ภัยเขาก็จะประสานปิดถนนหรือว่าแบบ กักบริเวณให้เราอะไรเงี้ย
คือเขาจะมีเส้นทางการจราจรของเขาแหละ ว่าว่าตรงนี้น้ำไปได้น้ำไปไม่ได้คือเขาคุยกันอยู่ตลอดในในวอเขาอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยกันเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็จริงๆเส้นนี้รถสัญจรไม่ได้นะคือเขาปิดถนนไม่เข้าแล้วนะคะ เมื่อเช้าเราก็เอารถจอดไว้ที่ แถวแถวสะพานเมงรายเนาะแถวแถวโรงแรมเอ่อเซ็นทรัล
เซ็นทรา
เออเซ็นทรา
ฮอลิเดย์อินเดิมค่ะ
เราก็เลยเดินเข้ามา
โรงพยาบาลราชเวช เดินมาตอนนี้ถึงเจริญประเทศนะคะก็จะเป็นเส้นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เส้น
ย่านโรงเรียน
โรงเรียน
โรงแรม
โรงแรม
<laughs>
ก็โดนกันหมด
ลุงไปไหนคะ ไปทางนู้นเหรอ
ให้กินข้าวกันหรือยังป้า
อ๋อ
อ๋อ
เปิ้ลมีแจกข้าวนะกะ ตันอันเจ้าของกาด
ไปเอามาแล้ว
อ๋อแม่ค่ะ
อันนี้ไปเอาลูกที่ไหนมาจ๊ะ
อันนี้ก็เอามาเหนือ ว่าที่หน้าร้านรถว่า
เป็นบ้านประธานชุมชนนะคะ อ๋อไปเอาที่ปุ้น
ลุงมันอยู่ไหนนี่
เนี่ยก็อยู่กับพี่ตุ่นเขาเนี่ย
อ๋อ อยู่กับพี่ตุลอยู่กับแม่ตุล
เออบ้าน
อ๋อตะกี้
ญาติเดี๋ยวก่อน
ตะกี้แวะหันมาละกามันเจ้า
เออ เมื่อกี้แม่ตุลสาธิตการเข้าบ้านให้ดูแล้ว <laughs> ต้องไต่เชือกเข้าไปเนาะ
ต้องสาวเชือก
ท่านเดือดร้อนหมด
แล้วลุงเข้าบ้านกี่โมงนี่
โอ้หกโมงเจ็ดโมงเข้าบ้านเลยเข้าบ้านบอกออกละ
อ๋อนี่ไปฮาลานนะ อืมพวกสายนี่มุสลิมนั่งก็ต้อง
อืม
อ๋อเขาต้องหาลาน
ฮาลานเนี่ย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
จะเอาเป็ดที่ทานได้หมดทุกคน
โอเคค่ะ
อันนี้ของใครยังหมูเลยนะ
อืมแบ่งป้ากัน
เออหมูว่าเป็นของใครนะแต่มันเอามาลงบ้านไอ้ลี่นี่
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเขาทำอาหารมุสลิมให้เนาะ
บ้านลี่อะ
ทำทำ
อาหาร
แต่ผมว่าเป็นของใครนี่กันเนี่ย
ฮาลาลให้
เนี่ย
ทุกคนยังไม่รู้
อันนี้แม่ลี่อ่ะ
อันนี้คุณลุงที่อยู่ในซอยบ้านแม่ตุ่นเมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวยายตั้งแต่บ้านแต่โทรมานู่น
ที่ที่เราเอาให้ดูเจ็ดหลัง
ซื้อมาบอกรถยนต์ลุยไปซื้อแบบบุญ
ที่แม่ตุ่นสาธิตวิธีการเข้าบ้านตรงน้ำแรงเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากจะเป็นเส้นโรงเรียนโรงแรม แล้วก็แบบย่านธุรกิจแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเป็นย่าน ชุมชนมุสลิมนะคะนี่ก็ไป
อ๋อแล้วปั่นรถถีบไป
เอากับข้าวที่ทางทางประธานชุมชนกับชุมชนนี้ร่วมกันทำคนในชุมชนร่วม
เออรถยนต์ไปรถยนต์ มันต้องมีแผนสองแผนสาม
อ๋อมีแผ่นสองแผ่นสามอ๋อ
กันทำเป็นอาหารฮาลาลค่ะ
ซื้อเป็ดได้มากี่ไหน
ดีมันต้องถึงกับมีเฮือเนาะ
มีในกองเราเราบ้านแต่เราไปแลกเป็ดอยู่ไปเล่นน่ะ
ครับ
แถวลอยนะ
ขอบคุณนะคะ เขาต้องไปละหมาดกันยังไงเนาะหรือว่าละหมาดที่บ้านได้เลย
บาทของใครของมัน
ก็เส้นนี้เป็นชุมชนมุสลิมนะคะ อย่างที่เราเห็นกัน
ก็จะมีมัสยิดเยอะค่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็ซอยนี้เนาะที่มี เขตชุมชนลดความเร็วเนี่ยป้ายนี้ก็เป็นบ้านลุงตุ๋ย ไอ้บ้านพ่อตุ๋ย เป็นอ่า มัสยิดที่สำคัญอีกอีกมัสยิดหนึ่งคือมัสยิดช้างคานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านพ่อตุ๋ยกันหน่อยเนาะ
แต่ว่าตุ๋ยไม่เปิดร้านนะ
เออไม่เปิดรู้แล้วเปิดไม่ได้หรอก
แต่ว่า แต่ว่าแกไปพักอยู่ตรงบ้านข้างหลังแก
อ๋อพ่อตุ๋ยก็ขนของย้ายออกไปนอนอีกบ้านนึงเนาะ
แต่ว่าอันนี้มีมีข้าวให้ทานอยู่ใช่ กินข้าวหรือยังเจ้า ก็
ไหนซูมให้ดูหน่อยสิ
น่าจะแบบ เดินไปจนถึง
<laughs>
เมืองฟอร์ดเล็กเนาะแล้วก็ลีนาพาไทยเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้ารถเข้ามาก็ลำบาก เดือดร้อนชาวบ้านทั้งสองฝั่งถนนเพราะว่าถ้ารถเข้ามาก็เดี๋ยวน้ำจะท่วมมาโดนบ้านเขาอยู่ดีนะคะ ก็จริงๆแล้วเออ ถามชาวบ้านหลายๆคนหลายหลังคาเรือนแล้วก็ ยังไม่ได้รับ อาหารปรุงสุกคือมื้อแรกที่เขากินเขากิน อย่างอันเนี้ยเข้าวันที่สองละน้ำท่วมเข้าวันที่สองละ มื้อแรกของเมื่อวานคือตอนเย็นแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าแบบหน่วยงานราชการเทศบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เหมือนแจกแหละแจกอาหารปรุงสุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะคะ ก็ต้องอาศัยภาคประชาสังคมภาคประชาชนช่วยเหลือกันก่อน
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันต้องเกิดการวางแผนรับมือการบริหารจัดการน้ำมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่า เออ ไม่รู้ว่ายังไงกันเนาะหน่วยงานราชการ
นี่ซอยบ้านพ่อตุ๋ยนะคะ
มัสยิด
มัสยิดช้างคานแล้วก็เข้าซอยอิสลามของพ่อตุ๋ย ก็ตอนนี้พ่อตุ๋ยก็ต้องย้ายไปนอนอีกบ้านนึงเนาะแถวๆนี้ เพราะว่านี้ก็ท่วมไปหมดเลย เดี๋ยวเราต้องหลบรถก่อน เข้าตรงนี้เหรอ น่าจะไม่มีฟุตบาท ไม่หมายถึงว่าหลบตรงนี้ไม่มีไม่น่ามีฟุตบาท สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งเลยเนาะเมื่อกี้ที่คุยกับแม่ตุ่นแม่ตุ่นก็บอกว่า เหมือนตอนนี้เหมือนคนตาบอด เพราะว่าเดินในน้ำอ่ะ เราไม่รู้เลยว่ามีอะไรใต้น้ำบ้าง
โอ้เลี้ยวเลี้ยว
เดินไปจะเจอฟุตบาทเปล่าไม่รู้จะเจอหลุมก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
สวัสดีค่ะ
สุดแถวแถวเส้น วงฟอร์ดเนาะ ทางแยกตรงนั้นอะเพราะว่าถ้าไปต่อนี้ เห็นเขาว่ารถเข้าไม่ได้เลยนะ เพราะว่าท่วมหนัก
ก็เอ่อเห็นภาพบรรยากาศแล้วนะคะแล้วก็ประชาชนทั้งสองฝั่งถนนในชุมชนเนาะ ก็ยังต้องการความช่วยเหลือเนาะโดยเฉพาะอาหารปรุงสุกน้ำดื่มสะอาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องการ บางบางหลังก็มีผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องให้หน่วยแพทย์ลองเฝ้าระวังดูในชุมชนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะคือต้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะ ในการที่ จะ เยียวยาประชาชนนะคะก็ขอให้ฝากตรงนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเลยไปทางเส้นก็จะเป็นเป็นถนนเส้นสี่ปีทั้งหมดนะคะเดี๋ยวพลอยขอจบไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว หลังจากนี้ถ้าได้ไลฟ์ในชุมชนอื่นๆเดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์ให้ไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะ เก็บรูป
เก็บภาพบรรยากาศ
ภาพบรรยากาศความเดือดร้อนต่างๆของประชาชนเนาะให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ